เคยสงสัยกันไหมครับว่าท่ามกลางโลกการเงินยุคใหม่ที่ทุกอย่างดูดิจิทัลไปหมดทำไมสินทรัพย์ที่ดูเก่าแก่อย่างทองคำถึงกลับมาเป็นที่พูดถึงกันอย่างร้อนแรงอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันครับ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ตามข่าวจะเห็นเลยนะครับว่าราคาทองคำมันพุ่งขึ้นแบบโอ้โห น่าทึ่งมากๆเลยคำถามสำคัญก็คือไอ้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นแค่การเริ่มต้นของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่า ดูตัวเลขนี้สิครับ ผลตอบแทนบวกไปกว่า 60%แค่ภายในปีเดียวนะครับ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า มีอะไรบางอย่างที่สำคัญกำลังเกิดขึ้น แล้วข้อมูลก็ชี้ว่านี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ แต่ที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ คือการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญ เขามองว่ามูลค่าของทองคำเนี่ยยังไปต่อได้อีกไกลมาก แล้วไอ้ตัวเลข 85,000 ที่เห็นบนจอนี้นะครับ เขาบอกว่านี่มันแค่เป้าระยะสั้นๆเองนะ เอาละแล้วอะไรล่ะที่มันเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้คำตอบส่วนใหญ่เลยนะครับ มันมาจากการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของกลุ่มประเทศฝั่งตะวันออกเนี่ยแหละครับ ตอนนี้เนี่ยธนาคารกลางของหลายประเทศเลยนะครับ โดยเฉพาะหัวหอกอย่างจีน รัสเซีย แล้วก็ชาติอื่นๆ ในกลุ่ม BRICS เนี่ยกำลังเร่งไล่ซื้อทองคำเข้าคลังกันแบบมหาศาลเลย แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องด้วย การไล่เก็บทองคำแบบนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกกันว่า de-dollarization ครับ พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นความพยายามที่จะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐในระบบเศรษฐกิจโลกนั่นเอง เป้าหมายหลักของเขาเลยนะครับ คือการเอาทองคำที่เก็บตุนไว้เนี่ยแหละ ไปเป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน หรือว่าไป back ให้กับระบบการเงินดิจิทัลรูปแบบใหม่ๆ ของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างทางเลือกใหม่ที่ไม่ต้องไปอิงอยู่กับระบบดอลลาร์เป็นศูนย์กลางเหมือนเดิม ทีนี้ถ้ามาดูที่จีนเนี่ยตัวเลขทองคำสำรองที่เขาประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ อาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง เพราะว่ามันยังมีทองคำอีกเยอะมาก ที่ธนาคารพาณิชย์เขาถือไว้เพื่อค้ำประกันธุรกรรมต่างๆ นี่ยังไม่นับรวมทองคำที่อยู่ในมือของคนทั่วไปอีกนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เกมนี้มันไม่ได้มีผู้เล่นแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งอเมริกาเองเนี่ยเขาก็มีไพ่เด็ดไพ่ใบสุดท้ายอยู่ในมือเหมือนกัน สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับคือประเทศที่ครองแชมป์ถือครองทองคำสำรองอย่างเป็นทางการไว้มากที่สุดในโลก ปริมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ 8,500 ตันครับ 8,500 ตัน คือด้วยปริมาณที่มันมหาศาลขนาดนี้ ก็พูดได้เต็มปากเลยครับว่าอเมริกามีความได้เปรียบเหนือประเทศอื่น ๆ แบบชัดเจนมาก บทวิเคราะห์เขาก็เลยมองว่า ไอ้ทองคำกองมหึมานี้เนี่ย มันไม่ได้มีไว้โชว์สวยๆ หรือแค่สร้างความมั่นคงเฉยๆ นะครับ แต่มันคืออาวุธทางยุทธศาสตร์ ที่พร้อมจะหยิบออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะในยามวิกฤต ทฤษฎีที่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ระบบหนี้สินของอเมริกาเจอปัญหาหนักๆ แบบไปต่อไม่ไหวแล้วเนี่ย รัฐบาลสามารถออกคำสั่งพิเศษ ประกาศ revalue หรือตีมูลค่าทองคำที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้มันสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย เพื่อเอามาค้ำประกันหนี้ของประเทศ แล้วก็แก้เกมวิกฤตได้ในทันทีเลยครับ ทีนี้ก็อาจจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะในโลกยุคดิจิทัลแบบนี้ ทำไมทุกคนถึงหันกลับไปหาทองคำโลหะที่มันดูจะโบราณขนาดนี้กันอีกล่ะครับ คือถ้าเราไปเทียบกับสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์เนี่ย แน่นอนว่าบิตคอยน์มันปฏิวัติวงการไปเยอะมาก แต่ทองคำมันก็ยังมีสถานะที่พิเศษกว่าอยู่ดีครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องสถานะทางกฎหมาย ทองคำเนี่ยถูกยอมรับให้เป็นสินทรัพย์ประเภท Tier 1 และประวัติศาสตร์มันก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันมั่นคงแค่ไหนเวลาเกิดวิกฤต แถมยังถูกมองว่ามีความเสี่ยงต่ำจากภัยคุกคามทางเทคโนโลยีในอนาคตด้วย ดังนั้นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ทองคำถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ดีที่สุดครับ มันเหมือนเป็นสะพานที่จะช่วยให้เราข้ามผ่านช่วงเวลาที่ระบบการเงินโลกกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปครั้งใหญ่ ได้อย่างมั่นคงที่สุด โอเค พอเห็นภาพใหญ่ของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่มันซับซ้อนแบบนี้แล้วคำถามคือ แล้วในมุมของนักลงทุนล่ะ เราควรจะมองเรื่องนี้ยังไง ตามมุมมองจากแหล่งข้อมูลนะครับ เขาบอกว่าบทบาทหลักของทองคำเนี่ยมันสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในยุคเปลี่ยนผ่านนี้เท่านั้นเอง คือพอระบบทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง หาจุดสมดุลใหม่ได้แล้วเนี่ย สินทรัพย์ประเภทอื่นๆ ก็อาจจะกลับมาให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจกว่าก็ได้ คำพูดนี้มันสะท้อนปรัชญาการลงทุนที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากเลยนะครับ คือเป็นการมองว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยมันก็เป็นแค่เครื่องมือที่เหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจในแต่ละช่วงเวลาแค่นั้นเอง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปยึดติดกับมันตลอดไป แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ มันก็พาเรากลับมาสู่คำถามสำคัญ ที่เกมภูมิรัฐศาสตร์ในปัจจุบันกำลังชวนให้เราต้องกลับมาขบคิดกันอย่างจริงจังเลยว่า ในโลกที่ขั้วอำนาจมันกำลังเปลี่ยนไป อะไรกันแน่คือสินทรัพย์ที่จะให้เสถียรภาพที่แท้จริงกับเราได้